ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยทำความเข้าใจในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของการเช่าสถานที่หรืออาคารเนี่ยนะครับ เพื่อจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือศูนย์พักคอย หรือ Community Isolation นะครับ ท้องถิ่นสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเช่าอาคารสถานที่ได้อย่างไร มีระเบียบกฎหมายข้อใดเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับหลักเกณฑ์การเช่าอาคารสถานที่นะครับ วันนี้เนี่ย เขาก็ให้ใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2562 นะครับ โดยในข้อที่เกี่ยวข้องนะครับ ในข้อ 14 ค่าใช้จ่ายในการเช่าอาคารและที่ดิน รวมทั้งค่าบริการอื่นใดที่เกี่ยวกับการเช่า ให้ผู้บริหารท้องถิ่นเบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริง ตามอัตราดังนี้นะครับ วงเล็บ 1 การเช่าอาคารเพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน เก็บเอกสารหรือพัสดุต่างๆเนี่ยให้เบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินอัตราตารางเมตรละ 500 บาทต่อเดือน หรือในกรณีที่มีเหตุผลความจำเป็นต้องเช่าในอัตราเกินตารางเมตรละ 500 บาทต่อเดือนเนี่ยให้เบิกจ่ายในวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทต่อเดือนนะครับ วงเล็บ 2 การเช่าที่ดินเพื่อใช้ในราชการให้เบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินอัตรา 50,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับในเรื่องของ โควิด -19 นะครับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และศูนย์พักคอยเนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไขในวงเล็บที่1นะครับทีนี้ในวรรคท้าย กรณีที่มีเหตุจำเป็นจะต้องเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามวงเล็บ1นะครับก็คือค่าเช่าอาคารสถานที่ หรือวงเล็บ 2 เกินอัตราที่กำหนดไว้ ให้ผู้บริหารเบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริง ทั้งนี้อัตราที่เบิกจ่ายจะต้องไม่สูงกว่าอัตราตามท้องตลาด และจะต้องบันทึกเหตุผลที่ต้องเบิกจ่ายในอัตรานั้นไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักเกณฑ์ก็คือจะต้องเช่าตารางเมตรละ 500 บาทต่อเดือนนะครับไม่เกินตารางเมตรละ 500 บาทต่อเดือน แต่ถ้าจำเป็นนะครับที่จะต้องเช่าเกินตารางเมตรละ 500 ต่อเดือนเนี่ยก็ให้เช่าไม่เกิน 50,000 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเช่าในอัตราที่สูงกว่านั้นนะครับ จะต้องเบิกจ่ายไม่สูงกว่าราคาตามท้องตลาด แต่นะครับ แต่จะต้อง จัดทำบันทึกเหตุผลที่ต้องจ่ายในอัตรานั้นไว้ด้วย นี่ก็คือหลักเกณฑ์การเช่าอาคารสถานที่ในการ จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม หรือศูนย์พักคอยในชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ